โอเคนะฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมgithtagonอีกแล้ว วันนี้ผมจะมา สร้างโลกใหม่นะเนื่องจากผมโทรศัพท์ผมมีปัญหาผมเลยจำเป็นต้องสร้างโลกเดิมทั้งที่ทำได้แค่2 EP แม่งเลยต้องลบ โอเค ถ้า พอผมพร้อมกันแล้วผมก็จะเปิดโลกนะซึ่งโลกนี้ผมจะเล่นแบบ multiplayer ก็คือ ทำให้ผู้คนอื่นสามารถเข้ามาในเกมนี้ได้ใน map ผมได้นะ เขาจะเข้าไม่เข้าก็ตามใจเขานะ แต่ที่สำคัญเลยก็คือเราควรทำอะไรดีควรใส่ mod ไหมผมมี mod อยู่2 mod โดเรมอนกับ อันนั้นนะ แต่ช่างเถอะเราไม่ใส่ mod อยู่แล้วโอเค เรามาเล่นกันเลยฮะกด create ไป รอสักพัก โอเคก็เข้าโลกมาแล้วนะผมเปิด bonus chest ไว้นะฮะคือมีของในกล่อง มันจะบกโผล่ขึ้นมาคนฉลาดอ่ะเขาเอาแค่อันนี้เอ้ยเดี๋ยวนึง ผมต้องเอาไอ้พวกโปรแกรมนี้ไว้ อะแม่งโคตรน่ารำคาญเลยไอ้พวกโปรแกรมเนี่ย โอเคแบบนี้ใช่ไหม เอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอแล้ว แล้วก็ทุบกล่องเลยของก็จะแบบ ไหลมาเต็มนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างนะฮะ ซึ่งผมรู้สึกสัมผัสได้เลยนะ ว่าแหลกมากเวลาผมถ่ายคลิปทีไรแม่งยังแหลกเวลาผมเล่นแบบนอกการถ่ายคลิปเนี่ยแม่งอย่างลื่น โอเค เมื่อรู้สึกว่าเรามีไม้แล้วเนาะ เนื่องจากได้มาจาก bonus chest มานะฮะกดตรงนี้เดี๋ยวเราต้อง craft โต๊ะ craft นะฮะ คือเฮ้ยเดี๋ยว ไม่ เราต้องใช้ไม้นี้เป็นไม้ craft เอามา craft เป็นโต๊ะ craft แบบนี้ มันก็ผมก็ลบไปแล้วนะครับเนื่องจากน่าเบื่อเกินแต่แบบนี้ผมสัญญาว่าผมจะเล่นให้นานที่สุด เท่าที่ทำได้ แบบนี้ผมก็จะเป็น GM นะผมก็ใช้คำสั่งได้ โอเคแต่ผมจะไม่โกงมากนะ นอกจากคนแม่งกวนตีนผมก็จะเตะออกโอเค ฮึบ ฮึบ มา เฮ้ยเพื่อนแม่งเข้ามาจริงๆวะเฮ้ย แม่งเข้ามาจริงๆเพื่อนผมอะโอ้โห แม่ง มันจะขึ้นมาไงเนี่ยนะให้ดู นี่ไงคุณนนท์แม่งเข้ามา โอ้ย เดี๋ยวต้องบอกด้วยเดี๋ยวพอเขาเข้าได้แบบสมบูรณ์แล้วผมต้องบอกเขาด้วยนะว่าถ่ายคลิปอยู่ <laughs> แล้วหมู่บ้านแม่งดีผมว่าหวังว่าเขาจะไม่เห็นผมนะไม่เห็นหมู่บ้านนะจะได้ไม่ต้องมาโดของ หมู่บ้านนี้มันต้องเป็นของเจ้าของแมป ใช่ โอ้ย แต่ต้องหาของใน โอ้ไม่จะมืดแล้วเนื่องจากผมเป็น GM นะผมขออนุญาต time day อันนี้ มันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเคจริงด้วย เดี๋ยวผมขอ TP แบบเพื่อนผมก่อนนะ โอเค ชึบ ทับ TP at P at at R ถึงไหมไม่ถึงอีกโอ้ ทับ ทับ TP at P at R โอเคนี่ไงเพื่อนผม อยู่ไหนมึงเห็นกูไหมเนี่ยเฮ้ย มึงเขียนว่าอยู่ไหนเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวผมว่าผมจะ set spawn world ตรงนี้นะใครมาทีหลังใครมาอีกก็ set spawn ชึบแบบนี้นะฮะ ผมคิดว่าผมจะ สร้างบ้านในนี้นะผมขี้เกียจไปแบบ อยู่ในหมู่บ้านละขี้เกียจไปสร้างบ้านในหมู่บ้านละผมจะสร้างบ้านในถ้ำโดยการขุดดินลงไป โอเค เดี๋ยวผมลืมเดี๋ยวผมต้องบอกก่อน เราถ่ายคลิปด้วยนะ map ได้ เล่นใน map ได้โอเค อันนี้ใช่ไหม ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอเคมีคนเข้าร่วมมาเพิ่มแล้ว ชึบ ผมว่าผมจะขุดลึกๆอ๋อ ผมว่าผมขอใช้เทคนิคโกงนะฮะเนื่องจากผมเป็นแบบไอ้พวกแบบ คือมันจะมืดเกินไปไงคุณเข้าใจไหม เพราะงั้นผมก็จะ ทับ give at p t o r c h ทอตประมาณเท่าไหร่ดี45เดี๋ยวโอเค ผมมีทอต49อันโอเค49อันผม ใช้คำสั่งมา45โอเค เนี่ย ผมต้องทำงี้เพราะว่าแบบเดี๋ยวมันมืดเกินไปนะเดี๋ยวแม่งคนดูแม่งมองไม่เห็นแล้วก็แบบไม่สนุกเนาะคลิปมันจะไม่สนุก แต่ถามอีกอย่างหนึ่งมีคนดูคลิปผมด้วยเหรอ นั่นดิไม่น่าจะมีคนดูคลิปผมนะ ไม่น่ามีคนดูคลิปผม คือเดี๋ยวสร้างห้องตรงนี้เลยแล้วกัน แต่เราต้องปักทอชไว้ก่อน ชึบมา งึบ งึบ หนึ่งสองผมต้องใช้เวลาขุดห้องไปเยอะมากเพราะงั้นผมจะขอตัดไปเลยแล้วกันในการขุดห้องโถงสำเร็จเรียบร้อย โอเคผมโชคดีมากนะฮะดูนี่สิ ผมแม่งเจอลาวาแล้วเพื่อนแม่งก็โง่ไปสึกโดนลาวาอีกโอ้ โทษทีเพื่อน เดี๋ยวผมว่าผมจะค่อยปูพื้นแล้วกัน แต่เราต้องขุดไอ้พวกถ่านนี้ก่อน มืด ปึ๊บ ชึบ หมั่งนี้ใช่ไหม โอ้โห มืดมาก มืดมาก เพื่อนแม่งขุดเหมืองแน่เลย เอ้ย โอ้ โง่อีกแล้ว อ้าว ตายอีก เดี๋ยวผมขอหาอะไรอุดก่อนนะฮะ อันนี้ โอ้ย ผมเข้าอะไรเนี่ย นี่ถ้าลงด้านล่างนี่ตายเลยเนี่ย โอเคนะ ผมก็อุดแล้ว แต่ผมจะขึ้นไง เฮ้ย จะขึ้นไง เดี๋ยวเราขุดไอ้พวกนี้ให้เสร็จก่อน โอเค โอ้ย อยากตายเหรอ อยากตายเหรอ ฮะ โอเค ผมว่าผมจะไปขุดห้องโถงต่อนะฮะ แล้วผมจะค่อยมาปูพื้นนะ โอเค ไป โอเคนะฮะ ผมก็ขุดห้องไปเรียบร้อย ความจริงไม่ได้ขุดคนเดียวหรอก ไอ้นี่ขุดด้วย แล้วผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาทำอะไรต่อนะฮะ อ๋อ น่าจะขุดเหมืองไปนะฮะ โอเค เขาจะขุดไปแบบนี้ โอ้ เดี๋ยวต้องตามจุดท็อชให้ โอเค เดี๋ยวขอเป็นคนขุดต่อด้วย ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมมันมีละอองสีเหลืองๆ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วย ก็คือผมใช้คำสั่ง ถ้าคำสั่งทำให้ขุดเร็วขึ้นนะฮะ ผมแค่แบบทำให้มันสะดวกสบายขึ้นนะฮะ โอเค อย่าว่าผมโกงเลยกัน ผมอาจจะดูโกงก็จริง แต่ผมก็เป็น GM นะฮะ โอเค มานี่ใช่ไหม จืบ จืบ ขุดไป ขุดไปพ่อหนุ่ม เดี๋ยว เขามี pickaxe เหล็กตั้งแต่ตอนไหน เฮ้ย เดี๋ยว ใช่ปะ มันคือ pickaxe เหล็กใช่ไหม เดี๋ยวนะ ก็ pickaxe ไม้ pickaxe หินนั่นแหละ แค่มันดูเหมือนเหล็ก เดี๋ยวเขาจะขุดไปเรื่อยๆนะ โอเค ผมว่าผมจะทำธุระอะไรนะ ไม่รู้แหละ แต่ผมก็ทำคลิปเริ่มต้นมาเท่านี้ สำหรับใครที่อยากเข้ามานะฮะ การเข้าแบบนี้คือผมใช้เทคนิคของ Omlet นะฮะ ผมใช้แอป Omlet ทุกคนต้องใช้แอป Omlet เข้ามานะ สำหรับใครที่อยากร่วมสนุกมานะฮะ ทุกคนกดเข้าไป คุณมีต้องสมัครบัญชี Omlet มาก่อนนะฮะ พอสมัครแล้วนะฮะ คุณก็แบบ มา add โปรไฟล์ผมติดตามโปรไฟล์ผมนะ ติดตามผมที่ชื่อว่า githtagon เหมือนกัน โอเค มากดติดตามใช่ไหม แล้วเวลาผมอะแบบเปิด host โลกอะ ก็คือแบบเปิด map ให้ทุกคนเล่นอะ ทุกคนก็เข้ามาได้ โอเค เพื่อนมาขุดไปถึงไหน ขุดไปถึงที่ยังไม่ถึงที่ แต่ผมว่าจะขุด ไปเองดีกว่า โอเค ปึ๊บ ชื่อแบบนี้ใช่ไหม เออ นี่ โอ้ไม่มีของดี เฮ้ย มีถ่าน มีถ่าน ผมเป็นคนเอาถ่านนะฮะ ผมไม่ใช่เป็นคนไม่เอาถ่าน โอเค ต้องเอาถ่านนะ ถ่านมีประโยชน์ มีประโยชน์ มีโอเมก้า3 มี วิตามิน น้ำมันนม มืดมากเลยอะ คือผมไม่ชอบอะไรมืดๆไง ท่านผู้ชมเคยดูคลิปไมค์ครับบุคคลดังๆไหม ที่คนไมค์ครับคนดังๆแม่งสายตาดีมาก แม่งท่านผู้ชมยังมองสายตายังแย่กว่าอีกโอ้ เข้าใจป่ะ นั่นแหละความรู้สึกผม ผมก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไง พอมาถึงนี่แล้วนะ ชึบ โอเค พอขึ้นไปก่อนนะฮะ โอเค โอ้ ผู้ติดตามของคุณคิดถึงคุณ กลับไปทักทายพวกเขาหน่อยไหม หมายถึงใน YouTube เหรอ แต่ไม่ขึ้นออมเล็ตนะเมื่อกี้ ผมว่าคลิปน่าจะจบเพียงเท่านี้นะฮะ เนื่องจากว่า ผมจะเปิดไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าแมปแม่งเปลี่ยนไปยังไง ก็คือ แม่งคนที่เข้ามาแม่งมา ทำให้แบบนี้มัน มีอะไรสร้างสรรค์มากมายนะฮะ และแบบนี้ก็จะมีการป่วนกันนะฮะ โอเค ฮึบ โอเค แม่งมืดยังวะ มืดแล้ว มืดแล้วด้วย โอ้ย โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้แล้วกันนะฮะ อย่าลืมติดตาม EP 2 ส่วนใครที่อยากเข้ามาร่วมเกมสนุกกับเรานะฮะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามออมเล็ตผมนะฮะ ในออมเล็ตผมที่ชื่อ githtagon นะฮะ แล้วอย่าลืมเข้ามาร่วม
เล่นสนุก
โลกนะ อะไรนะ นน ซันฟอร์เคตอินวอล คืออะไร เดี๋ยว นนทายทูสวิมลาวา มันคืออะไร เดี๋ยว ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผม TP อ้าว แม่งออกไปละ โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกัน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็บาย สวัสดีครับ อย่าลืมติดตาม EP 2 เลย